แจ่วแมงจีนูน กับลวกผักครับ แล้วแล้วก็ตำเครื่องครับผม ตำเครื่องแหลกแล้วก็ใส่แมงจีนูนครับ ตำต่อ ตำละเอียดแล้วก็บักม่วง ตำต่อ แล้วก็ แป้งนัวใส่ครับ ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลาจักหน่อย มักน้ำปลาก็ใส่น้ำปลา มักน้ำปลาแดกก็ใส่น้ำปลาแดกครับ ปลาแดก เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม ตำแจ่ว แล้วเรียบร้อยครับผม แจ่วแมงจีนูน แซ่บแซ่บ เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับ